หากบนโลกนี้มีพลังวิเศษที่สามารถสลับร่างกันได้ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่ามันจะเป็นยังไง ในวันนี้ผมและทีมงานจะมาลองสลับร่างกันเป็นเวลา 24 ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะมั่วซั่วตัวเหลงตะเลงเต่งเต้งขนาดไหน และวันนี้บริษัทของเราจะเจ๊งหรือไม่ ไปดูกันเลยโว้โห และนี่ก็คือฉลากที่เราจะมาจับเพื่อสลับร่างกันนะครับผมทุกคนก็คือ <laughs> มีคน request มาเยอะ
request ว่า
บอกอยากให้แบบพวกเราลองสลับร่างสลับหน้าที่กันบ้างอะไรเงี้ยก็จัดให้ตามคำขอแต่ที่ต้องบอกก่อนคือตรงเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยมีอยู่6คนแต่จริงๆสตูเราตอนนี้มีอยู่9คนที่ไม่ได้มาถ่ายด้วยก็จะมีน้องอาร์ตกับน้องตอมวินแล้วก็ฝึกงานน้องโคนันพวกนั้นเนี่ยมันมีงานแบบสำคัญ
อ่ะ อ่าฮะ
ที่ไม่สามารถละทิ้งได้ก็เลยทำให้แบบไม่สามารถทำได้แบบทุกคนในสตูนะครับแต่นี่ก็คือขนมาเกินครึ่งอ่ะ
อ่า
ก็มีเต้ยบีมไอแนนแอร์ไอเบฟแล้วก็ผมนะครับคลิปนี้ง่ายๆเลยเราก็แค่ไม่ต้องสนใจว่าวันเนี้ยทุกคนจะหน้าที่การงานอะไรไม่ต้องเต้ยเป็นครีเอทีฟทิ้งจับได้อันไหนวันนี้ทำงานอันนั้น
อ่าฮะไม่ต้อง ฉันเป็นตัดต่อฉันต้องตัดต่อเหรอ
ใช่
แรงมาก
ถ้าจับได้พี่ก็คุมทุกอย่างเลย
อ๋อ
อยากเป็นซีอีโอมานานแล้ว
ถ้าเกิดใครจับได้บีมก็คุมเรื่องเงินเดี๋ยวหนูเลย ขอให้แบบอย่าให้แบบไอ้พวกสามตัวนี้ได้ไอ้บีมเลยวะเต้ยได้บีมยังดีเพราะเงินอยู่กับบีมหมดเลย
เอ้ย
เฮ้ยแต่คือของส่วนตัวว่าแลกกันนะวันเนี้ยอ่ะสมมติว่าเต้ยได้ไอ้เบฟเมียโทรมาเต้ยก็บอกฮัลโหลดีที่รัก โอเคพร้อมแล้วประจำฉากกันเลย
ใครจับก่อน
พี่ก่อน
พี่เป็ดก่อนพี่ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลย
มาแล้วไม่ดูนะครับ
ไม่ดูไม่ดู
ไม่ดูนะครับเป็นใครดีวะ
ใครได้แอร์โชคดีไม่ต้องทำอะไรเลย
ผมอยากให้พี่ได้เต้ย
โอเคหยิบมาแล้วครับ ของผมนะครับ ของน้องบีมของน้องบีมโอ้ คือบอกก่อนว่าเป็นสิ่งที่หนึ่งผมก็อยากได้เพราะว่ามันจะคุมตังไงไม่ใช่แบบสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้เลยโอเคโชคดีนะน้องบีม ต่อไปครับ
ตาพี่บีมครับ
น้องบีมครับครับน้องบีมนะครับ สลับก่อนน้องบีมครับหยิบเลยครับขอให้บีมได้เตยอยากเห็นบีมเลย
อยากเห็นใจมาแล้ว
ไปเลยครับ
ใครอ่ะ
ได้ใครแอร์เหรอ
ใคร
พี่ต้องเป็นเตยนะเลิศดีเลิศดี
พี่บีมต้องเดินแบบด้วยนะ
บีมไม่สามารถเป็นบีม resale ได้นะ เดี๋ยวนี้ได้เห็นบีมเต้น TikTok นะครับทุกคน อ่ะเต้ยได้ใครครับ
จะอยากได้เบย์ที่อยากเป็นเบย์
ใช่เหรอเดี๋ยวนี้จะคุยกับตาลเหรอ ไอ้ขอร้อยหนึ่งเต้ยเนี่ยเป็นคนที่แปลกมากครับทุกคนถ้าผมแบบเลือกได้นะผมไม่ค่อยอยากไปเที่ยวกับเต้ย
ทำไม อ่ะ เพราะว่า
มันชอบเรียกชื่อผิด
ใช่
ล่าสุดไปเที่ยวกับไอ้เบฟไอ้เบฟก็มีแฟนไปด้วย
อ่า
ไปเรียกแฟนเขาชื่อผิดไอ้เบฟเนี่ยก็เรียกบีทโบ๊ทบาสหมูทำไมวะเต้ย
ในหัวมันคิดนู่นคิดนี่หลายอย่างแล้วแบบมันจำชื่อผิดมันบอกไม่ถูก
ใช่หรอ ล่าสุดทักใครก็ไม่รู้พี่เป็ดพี่เป็ดพี่เป็ด กูก็หันมีเลยเต้ยโอเคเต้ยอยากได้เบฟ
อยากมี moment แบบคุยกับผู้หญิงทั้งวัน
สลับกัน โอเคโอเคจับก่อน
เหรอ ฉันจะเป็นเบย์ไหมนะ
ได้เบฟไหม
ใครอ่ะ
ไอเนี่ย
เฮ้ยคือเราไม่ละทิ้งหน้าที่ครีเอทีฟไปเลย
ไม่ทำเป็นครีเอทีฟอยู่
ง่ายพี่ตัวง่าย
เต้ยง่ายอ่ะ
แต่แม่ก็คุยกับผู้ชายทั้งวันนะ
โอเคครับทุกคนเหลือ3คนแล้วจับพร้อมกันเลยไหม
อ่ะ
ได้
ได้มาพี่เป็ดยังไม่โดนไปนี่
เดี๋ยว นะจับนะจับนะครับเอาจับนะครับ
แต่นี้
ดึงไปเลยครับ
ได้พี่เป็ด
แอร์ได้พี่เป็ดครับแอร์ได้ผมนะ
ได้แล้วแอร์
ไอเบฟได้แอร์
ได้พี่เบฟ
ไอแนนได้เบฟโอเค เดี๋ยวมาเรียนกันใหม่ใครได้พี่เป็ดครับผมครับโอเค พี่เป็ดอย่าเป็ดอย่าพี่เป็ดอย่านี่ดิพี่ เลขาเลขาเลขาพี่เป็นบีมเป็นเลขาพี่เป็ดนะครับต่อไปเต้ยเป็นแนนจำชื่อของแต่ละคนนะอย่าเรียกผิดนะไอแนนเป็นไอเบฟ
เป็นน้องแอร์
ไอเบฟเป็นแอร์ เฮ้ยเดี๋ยวเราทำป้ายชื่อดีกว่าก็เดี๋ยวขอไปทำป้ายชื่อแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยบริษัทเราจะล่มจมแค่ไหน มึงดูหัวดิ
นี่คือ CEO ในฝัน
ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้การทำงานของเราเนี่ยมันจะวุ่นวายแค่ไหนก็เข้าที่กันเลยไป
มีใครมาเสนอคอนเทนต์อะไรไหมครับ น้องบีมวันนี้พี่เล่นกล้ามมาน้องบีมดูกล้ามพี่ ทุกคนตั้งใจทำงานนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะทำงานเหมือนกันครับเล่น .a สักหน่อยละกัน
เป็นอย่างนั้นเหรอวะ โอ้พี่เป็ดเลอะดูดิอะไรเนี่ยพี่เป็ดเก็บเลยของใครเนี่ยพี่เป็ด
บีมอย่าบ่นป้า
พี่เป็ดเก็บเลยเนี่ยพี่เป็ดเก็บเลย
พี่มีคนเก็บส่วนตัวแอร์น้องแอร์ครับ
อะไรเธอเธอดูลูกของเรา
ลูกของเราเป็นเพนกวินเหรอ
เธอดูสิเธอน่ารักไหมเธอดู
เธออย่าเดินมั่วด
ทำไมอ่ะ
ิ เอาของไปเก็บให้เขาหน่อย
โอ้เธอกินแล้วก็ไม่เก็บอ่ะ
ไม่เป็นไร
เออเนี่ยพี่เป็ดเก็บไม่เก็บไม่เก็บอ่ะพี่เป็ด
นิสัยไม่ดีเลยทุกคนดูสิให้ลูกไปกินก็ได้
เดี๋ยวพี่เป็ดใช้เงินเยอะเนี่ยตอนนี้เราเหลือแค่นี้นะพี่เป็ดดูเนี่ยเหลือแต่มัน20เนี่ยพี่เป็ด
ไม่ดีเลยโอนเข้าบัญชีพี่เดี๋ยวพี่เอาเข้าเกมต่อเลย
ไม่ได้พี่เป็ดมันเงินทำคอนเทนต์
น้องบีมดูกล้ามพี่ก่อนไหม
พี่บีมดูลูกเอง
พี่เป็นมีแม่งเหนื่อยวะ อุ้ยพี่เป็ดแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
ได้
ฮัลโหลว่าไงทัศน์บัตรจัสตินเหรอ เท่าไหร่อ่ะบัตร16,000เหรอมันขาย20,000ไม่ได้อะดิมันตามราคาไม่งั้นบีมดูเก็บไว้ดูดีกว่าเดี๋ยวบีมดู40,000เหรอ เดี๋ยวบอกแล้วกันเดี๋ยวบอกแล้วกันทำงานกันนะโอเคเจอกันนะเจอกัน
เฮ้ยน้องบีมทำไมน้องบีมทำอย่างนี้น้องบีม resale บัตรเหรอบีม resale มา น้องบีมครับขี้มูกพี่
พี่เป็นอย่างนั้นเหรอใช่ พี่เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
ทุกคนตั้งใจทำงานนะครับเฮ้ยเบฟทำอะไรอยู่
ทำปกอะพี่
คุยกับสาวหรือเปล่า
ไม่คุยไม่มี
อะไรแป๊บนึงอะไร
baby แป๊บนึง baby แป๊บนึง
baby อะไรฟังด้วยดิ
ไม่มีไม่มี
ไหนปกถึงไหนแล้ว
นี่ไงโอจะเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เอามันไม่สวยเขียนตรงนี้ไปวาดรูปตรงเนี้ยใหม่หมดเล้ยพี่ไม่โอเคเลยนะอย่างเงี้ย
โอ โอเคครับได้
คุยกับใคร
รักนะรักนะรักนะ
รักใคร
ไม่ ได้ยังได้ยัง ชอบยัง
ไม่ได้ลบใหม่หมดเลยเอาออกหมดเลย
ออกมาเลยเหรอ
ไม่เอาเอาหน้าพี่อย่างเดียวพอ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปถ่ายปกกับผมเลยแล้วกัน
ได้
โอเคโอเคพี่เป็ดมาเร็วยืนอย่างนี้พี่ยืนอย่างนี้ถ่ายปกถ่ายปกครับโอเควินมา
โอเค
เฮ้ยเบฟดูผมพี่ด้วยนะ
ได้พี่
ถ่ายท่าไหนอีกอะ
อย่างนี้
ท่ายังไงเดี๋ยวมาทำให้พี่ดูดิ
อย่างนี้พี่เอาเลยเอาเลยครับ
เอาไปอ่ะ
1 2
2 3อ่ะเราเปลี่ยนท่าหน่อย
พี่อย่างนี้ด้วย
1 2 3โอเค
เดี๋ยวผมไปทำปกให้
แนนลงหน่อยสิแนนพี่บีมจะทำงานแล้ว
พี่บีมชอบมานอนตรงหนูนั่ง
พี่บีมจะทำงานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูว่าหนูจะขอเงินพี่บีมไปทำคลิปด้วยนะ
เท่าไหร่
1,500
มันเยอะแล้วนะแนนถ้าอะไรอีกไหนเอามาดูก่อนสิขยะก็ไม่เก็บเนี่ยเดี๋ยวพี่บีมคิดเลยนะคนละ20 บาทอ่ะ
เดี๋ยวหนูเก็บพี่บีม
ชอบโลก
พี่บีมมานอนตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
พี่ชอบนอนพี่นอนประจำ
วันวันไม่ทำอะไรเลยเขาให้ทำงานต้องถ่ายประจานลงไอจีหน่อยละกันน้องบีมรีเซลครับ
ได้พี่เป็ดได้เลยได้พี่เป็ดได้
ทุกคนขยันจังวันนี้เป็นไงบ้างเต้ย
พี่เป็ด
คิดคอนเทนต์อยู่ใช่
ไม่เดี๋ยวจะเต้น TikTok
โอเคโอเคเฮ้ยเธออย่ามานอนที่เขาดิ
เขาให้ลูกเราเล่นม้าหมุนอยู่เธอดู
เธอมันไม่ใช่ม้าหมุน
เธอดูเธอเนี่ยม้าหมุนเธอดูนะ
ไหนเธอมันไม่ใช่ลูกของเราจะต้องตื่นได้แล้วมันไม่ใช่ลูกของเรา
ทำลูกเราแรง
ลูกเราอะไรของเรา
ลูกเราเจ็บเธอไม่เธอเล่นกับลูกเราเธอนิสัยไม่ดี
เธออย่าเออตา
ลองเลยอย่ามองลูก
น้องแอมไม่มีเรียนเหรอวันเนี้ย
เสร็จแล้วไม่ทำอะไรแล้วเนี่ยวิ่งเล่นทั้งวันแล้ว
เธออย่ากวนพี่ๆเขาดิพี่เขาทำงานกันอยู่ โอ้ เฮ้ยน้องบีม
ครับว่าไงครับพี่เป็ด
เงินบริษัทเราเหลือสักเท่าไหร่แล้วอะตอนเนี้ย
มีอยู่ประมาณ 2-3 พันครับพี่เป็ด
โอ้เยอะอยู่นะพี่ขอเงินมาสักพันได้ไหมล่ะ
เอาไปทำอะไรพี่เป็ด
พี่อยากเอาไปเติมเกมสักนิดได้ไหม
พี่เป็ดไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเติมเกมไม่ได้แล้วพี่เป็ดเติมเยอะแล้วพี่เป็ดเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยค่าคอนเทนต์เนี่ย
น้องบีมบ่นเยอะล่ะเงินพันเดียวเงินก็เงินพี่พี่จะเอาไปลงเกมสร้างรายได้นี่พี่เป็นอะไรพี่เป็ด CEO
เอาโค้กไหม
ได้เธอ
เอาโค้กไหม
พี่เป็ดทิ้งเลยพี่เป็ด
เธอนี่น่ารักจริงๆเลยนะ
เฮ้ยปล่อยให้พี่บีมบ่นได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวโอ้ยน้องแอมบอกอยู่แล้วเนี่ยขยะเยอะนะเดี๋ยวเก็บ20 บาทนะ
ไม่เป็นไรยังไงก็หักกับพี่เป็ดอยู่แล้ว
เธออะไรมาใส่หัวล่ะ
เขาเป็นเจ้าสาว
เออมันเกินไปไหมล่ะ
พี่บีมคุยกับลูกน้องแอ
น้องแอร์พี่ทำงานอยู่
แอนไป
ค่ะพี่เตอร์
ไหนเสนอคอนเทนต์พี่มาจิ
หนูกับพี่เต้ยไปคิดมาแล้ว
ว่าไงคิดมาว่ายังไง
พี่เต้ยพูดหรือหนูจะพูด พี่เต้ยพูดก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูค่อยพูดของหนู
เต้ยว่าเราควรทำแบบว่าเหมือนให้พี่เป็ดลองเต้น TikTok ไหม
เต้น TikTok
แบบลูกค้าเข้าทาง TikTok เยอะมากเลย
หนูว่าพี่เป็ดเต้นได้
เหมือนเรียกยอด TikTok หน่อยไงเราขายลูกค้าทาง TikTok หน่อยเอามา
น้องเต้ยกับน้องแนนครับน้องไม่ดูตารางเลยเหรอ Oh no มันยังไม่ได้ลงไปคอนเทนต์มันยังไม่ได้ไม่ เอา ไม่เอาอ่านออกไหมครับไม่เอาครับ
พี่เป็ดฟังก่อนหนูฟังหนูก่อนไหม
ฟังก่อนเสนอมา
หนูไปคิดมาแล้วพี่เป็ดก็คือตอนเนี้ยกระแสอึ่งย่างกำลังมาแรงอึ่งย่างกำลังมาแรง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่บีม
ใช่ แนนใช่เลย
ใช่
ล้านวิวหมดเลยเดี๋ยวพี่เป็ดเดี๋ยวหนูเขียนเลยนะอึ่งย่างใช่ไหม
มันไม่มีตารางที่จะให้ลงแล้ว
พี่เป็ดดูดิมันมีตารางอยู่
ไหนพี่ไม่เห็นตาราง
งั้นสั่งเลยไหมพี่เป็ด
ได้เอ้ยบีมอึ่งย่างตัวละ 2,000 นะไหมพี่1,000ไปลงเกม
งั้นหนูลงคิวไปเลยนะ
ได้
อึ่งย่าง
อึ่งย่างซื้อจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวหนูสั่งเองพี่บีมก็โอนเงิน
เดี๋ยวเอากับพี่เท่าไหร่แนน
เอามา 2,000 ก่อน
อึ่งย่างตัวละ 2,000 เลยเหรอ
ก็เอาไปก่อน
มันไม่ได้แล้วเต้ยเงินมันเหลือเนี่ยเต้ย นี่คือเงินของทั้งหมดของเดือนเราแล้วอ่ะ
โอนก็ได้นะ
เดี๋ยวพี่บีมโอนให้เดี๋ยวพี่บีมโอนให้
โอเคถ้าเกิดเหลืองั้นเดี๋ยวหนูเอามาคืน
ได้แล้วแคปไปเสร็จให้พี่ด้วย
ได้ค่ะ
โอเคก็เต้ยแนนไปคิดคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะถ่ายงานแล้วไปวินไปถ่ายงานกับพี่ครับ
ได้ครับพี่เป็ดครับ
วินก็ตั้งกล้องเลยละกันนะปิดกล้องเลยล่ะพี่จะถ่ายงานของพี่แล้วฝันดีทุกคน
พี่เป็ดนอนอีกแล้วเหรอพี่เป็ด พี่เป็ดหนึ่งสองสามจ้าเอเหมือนพี่เป็ดเลยดูดิ
ไหน
เนี่ยเหมือนพี่เป็ดเลย
ได้บีมได้เอ้ยเธอทำไร
เอาให้เธอไงนี่ไง เขามือไม่พอหาที่อยู่ให้ลูกไง เธอจับมือลูก แต่มือเอ้ย
หลอกลูกเป็นเพนกวินเหรอเด้อ
ใช่เนี่ยแหละเธอลูกเรายาพี่อะล้างรถเปล่า300
รถพี่ใหญ่นะล้างไหวเหรอ
300หนูขัดให้เลยหนูขัดแบบลงมา
เอาเลย
ได้เหรอ
เอาเลย
เอาตังค์มาก่อน
เดี๋ยวพี่โอนให้เดี๋ยวพี่โอนให้ เหมือนเกิน
เหมือนเกิน
อะไรนะ อยู่หน้าบ้านเหรอ เค
พี่เอ๋ครับ
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
ไปไหน
หญิงมาหา
ใครมา
เด็กผม
ได้ไปเลยไปเลย
พี่เบฟสาวมาหาตลอดเลย
โอ้พี่เบฟสาวมาอีกแล้วเหรอพี่
ธรรมดา อย่าวิน วินอย่าตามมา
พี่เบฟไปไหน
อย่าตามมา
เบฟมันไม่ดีนะเบฟ
อย่าทำอย่างนั้นเลย
มันไม่ดีเบฟ
พี่ไม่อยากแบกความรักใครหลังพี่จะหักแล้ว
เบฟมันไม่ดี
อยู่ตรงไหนนะอยู่ไหนนะ หน้าหมู่บ้านเหรอเขาเข้ามาเลย เดี๋ยวนั่งบนรถพอใช่อยู่ในรถอยู่ในรถไม่มีใครเห็นไอ้วิน
เอาถ่ายนิดเดียวเอง
อย่าแอบดูไป
อะไรอ่ะเดี๋ยวมาช่วยแอร์ล้างรถดีกว่า
โอเคเดี๋ยวนั่งบนรถก็ได้สักครึ่งชั่วโมงขอพี่เป็ดแล้ว
ไม่ต้องคุยหรอกหญิงอ่ะมันไม่มีไม่จริง
อะไรน้องแอร์
ช่วยแอร์ล้างรถหน่อย
ไม่ช่วยโอ้
นิดเดียวเอง
ทำงาน
ทำงานอะไรพี่เบฟไม่มีงาน
เอาเลยเดี๋ยวพี่รอหญิง
โอ้
หญิงไม่มา
เอาน้ำยาล้างห้องน้ำล้างรถพี่อาร์ละกัน
จะดีเหรอน้องแอร์
อันนี้ที่ถูพื้นนี่ใช้ได้เหมือนกันพี่อาร์ไม่ว่าหรอกพี่อาร์ใจดี
แนน จิ้งจก
ไอพี่แบง ไอพี่แบงไอแบง หนูบอกพี่ตาลนะ หนูบอกพี่ตาลจริง พี่เบฟดูพี่เบฟแกล้งหนู
ดูท้องบอกพี่ตายเลยหลบตา พี่แม่เอามือมาวะ ไอ้อาร์เรื่องขำอ่ะเหมือนจริงเหมือนจริง
ไปเริ่มงานเลยไหมวันนี้พี่ปวดขี้มากเลย
ทำงานแล้วทำงานแล้วไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
เฮ้ยเช็คตกหน่อยแล้วกันก่อน
ได้ครับพี่
บ้าน
ไปไหนครับนี่เลยเป็ดรีเซลมาฟาก
นี่แหละปกคลิปที่ถูกต้อง
ชอบไหมพี่
ทันสามารถเวฟ
อยากเพิ่มอะไรไหม
พี่ว่าได้แล้ว
ได้แล้วใช่ปะ
สุดยอด
ตัวหนังสืออะไรได้แล้วนะ
ได้ปกอย่างนี้แหละที่โลกต้องการเดี๋ยวพี่เก็บความลับให้
โอเคพี่ช่วยบอกตาลว่าวันนี้ผมทำงานดึก
ได้ทำงานดึก
เดี๋ยวผมมีนัด
ได้
ผมนัดเขาไว้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
แต่ว่าพี่อยากให้ความแตกนะ
พี่ปกป้องน้องเสมอ งานเล่าฉานคืองานของพี่เนาะ
เดี๋ยวผมได้โทรบอกเขาเลย
พี่เก็บความลับได้คุยเลย
ฮัลโหลเบบี โอเค ไปได้ขอบคุณพี่
ไม่เป็นไรเวลาพี่มีความลับก็เก็บให้พี่ด้วยกัน
ผมเก็บความลับพี่เสมอ
จริงเหรอพี่มีความลับอะไรบ้างไหนบอกพี่มาเลย วันนี้พี่จำไม่ค่อยได้เลยความลับพี่มีอะไรบ้างอ่ะเบ๊
สงกรานต์ไงพี่จำไม่ได้เหรอ
อ๋อคุณนะอีกนิดนึงจะรู้แล้ว
เอ้ยแต่พี่ไปกับผมไม่รู้ได้ไง
พี่เมาขออีกรอบเล่าใหม่หมดเลยนะ
วันนั้นที่พี่บอกจะกลับกับผมอ่ะ
เอาแล้วพี่กลับกับใครวะ แล้วสงกรานต์นั้นพี่กลับกับใคร
โอ้พี่
อะไร
อย่าให้ผมพูดเลยมันเป็นความลับเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
เดี๋ยวพี่มาถามใหม่นะ เอาล่ะน้องบีมไปไหนแล้ว
เมื่อกี้พี่บีมอะแอบคุยกับผู้ชายแล้วก็บอกนี่มึงเย็นนี้กูว่ากูลาได้
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็บอกไปเที่ยวกันดีกว่า
เฮ้ยน้องแอร์นี่ดีเหมือนกันนะเนี่ยน้องแอร์
แต่เรื่องสงกรานต์อะ
เฮ้ยน้องแอร์เรื่องสงกรานต์
สวยอ่ะ
สวยป่ะ
มีภูเขาด้วยพี่เป็ดทำไมพี่เป็ดผอมจัง
ไม่ผอมนะพี่ว่าพี่กำลังเล่นกล้ามไงพี่เล่นกล้ามอยู่ไม่ผอมหรอก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปไหนอีกอะ
พี่ไปไหน
อ๋อนี่เหรอ
ลาเยอะจัง
น้องแอร์ไปฟังหน่อยสิถ้ามีเรื่องสงกรานต์บอกพี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
มันเปียก ไม่ได้ต้องคุยตรงนี้ ไม่ตอบเรายิง เอ้าเฮ้ยไม่ถ่ายอะไร
น้องแอร์พี่เบฟออกไปคุยโทรศัพท์อีกแล้วอ่ะ
พี่คุยกับใคร
พี่คุยกับสาว
สาวไหน
สาวคนนั้นไง
คนไหน
แอร์ก็รู้จัก
แอร์รู้จักเหรอ
แอร์รู้จักดีเลย เดี๋ยวสาวพี่จะมาสาวคนนั้นอ่ะ
ไปเล่นกับพี่เต้ยดีกว่า เราปล่อยให้พี่เบไปดีกว่านะพี่เป็นโลกส่วนตัวสูงไม่เล่นคนอื่นเนี่ยวันนี้ไม่เห็นพี่เต้ยเล่น TikTok กับเดินแบบเลยดูพี่เต้ยพี่บีมไปดูพี่เต้ยเต้น TikTok กัน
ทำงานเยอะ
ดูวันนี้โอ้ทำอะไรพี่บีมากวันๆเอาแต่บ่นพี่เป็ดไม่ได้ทำหายเลยไม่ได้ทำหายเลย แค่บ่นพี่เป็ดเนี่ยนะ
พี่ทำงานเหนื่อยแล้ววันพี่บีมเที่ยวดึก
เธอปลุกพี่บีม
ก็เมื่อวานพี่บีมเครียดอ่ะน้องแอร์
ทำไมพี่บีม
ก็ตากล้องคนนั้นน่ะ
พี่บีมเสียใจแต่กล้องมาเขาทิ้งพี่บีมไป
โอ้พี่บีมไม่ต้องลองเลยแต่มาด้าคนนั้นก็ดีนะพี่บีม
อะไรนะ มาด้านั้นเป็นคนดีแต่พี่ชอบแบดบอย
เต้ยทำไร
โอ้
ยใช่ย่อย
เต้ยขอถ่าย TikTok กับตอมก่อนได้ไหมตอมยิ้มหน่อย
เต้ย
เต้ยขอถ่าย TikTok กับตอมก่อนเดี๋ยวเพิ่งยุ่ง
เต้ยบีมอยากเห็นวันนั้นที่เต้ยฝึกเต้นอย่างเงี้ยท่าเนี้ยบีมอยากเห็นน่ะเต้ยเต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
เธอวันนั้นเขาเห็นพี่เต้
พี่ฟ้า
ถ่ายเต้นให้ดูก่อนพี่เป็ดเต้นให้เต้ยพร้อมกัน เฮ้ยพี่ปวดหัวมากเลย
ไอพี่เป็ดเต้นเต้นพี่เป็ด ถ้าอิงฟ้าพี่เป็ด
แนนเร็วมาเต้น
ได้หนูเต้นได้ครับ
แอร์มาเร็ว
แต่เดี๋ยวพี่ถ่ายให้พี่ถ่ายให้
บีไม่ต้องไปคุยค่าบัตรหรอ
พี่บีมถ่ายดีนะ
ได้ได้เอานะ
บีมถ่ายเต้ยสวยๆนะ
เดี๋ยวมีเวลานับนะ3 วินะ
เป็นไง
ได้ไหมได้ไหมเต้ยได้ไหมเต้ย
ไม่ได้พี่ว่าไม่ได้ลงออกเลย
ลงเลยพี่เต้ย
ใจเย็นแอร์
เสียดาย
ใจเย็น
นานๆทีจะเห็นพี่เป็ดเต้นอย่างนี้
โอ้ขอโทษขอโทษเต้ย
ตอมหิวไหม
พี่เป็ดขายพี่เต้ยมาตอมพี่อะตอมอีกแล้วอ่ะ
แล้วน้องแนนจะไปถึงเขาทำไม
อยากกินอะไรเปล่า เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
วุ่นวายไหม
วุ่นวาย
ถ้าวุ่นวายก็เข้ามาอยู่ในใจเต้ยก็ได้นะ
โอ้ยเต้ยเกินไป
พี่เต้ยเกินไป
เต้ยเบาหน่อย
อะไรเบฟเบฟมีคนคุยแล้วเบฟก็คุยไปในสายนะ Discord อ่ะเต้ยยุ่งกับอะตอมก็ได้
ใจเย็นเต้ยเต้ยเบาหน่อย
ไม่เต้ยรักอะตอม
พี่เต้ยเกินไปไหมคะ
เต้ยรักอะตอม
แนน
คะ
แล้วเรื่องมหาลัยล่ะที่พี่ให้ตังค์ไปจ้างทำงานอ่ะเป็นยังไงเนี่ยมาอัปเดตมาดิ
พี่เป็ดอย่าพูดถึงอาจารย์วิโรจน์
ไม่มี เห็นอยู่เห็นแนนนั่งทำ
ใช่ไหม
แล้วที่พี่ให้ตังค์ไปอ่ะเอาตังค์ไปทำอะไรสลิปพี่อยู่ในไลน์นะ
ไม่มี
ไม่พี่คุยกับแนนเบฟทำงานเบฟทำงาน
ใช่พี่เป็ดสลิปมีก็ว่าหนูโอนให้พี่เป็ด
ใช่ไหมสลิป
ใช่หนูเป็นคนโอนให้เองมีอยู่พี่เป็ดจะดูไหมล่ะ
ดูพี่ดู
เฮ้ยพี่เป็ดวันนั้นผมมีเรื่องจะบอกน้องแอร์ เขาไปโกหกกับที่เช่าหอว่าแบบไม่เรียนแล้วไม่เรียนแล้วแต่จริงๆจะคืนเช่าหอ พี่เป็ดรู้เรื่องนี้ยัง
พี่เหมือนจะได้ยินมาเหมือนกันนะแต่เบฟไปตัดงานเบฟก็ได้ถ้าอยากกลับบ้านไปเฮ้ยความลับเบฟเยอะนะจะให้พี่พูดปะล่ะ ฮะ
เธอดูเขาไปดู Doctor Strange มา
ไหนเธอมันเป็นยังไง
ทำอะไรดู
โอ้เธอวงแหวนแน่สุดยอดมากเลย
เธอไปเล่นกับพี่บีมเธอไปเล่นกับพี่บีม
แล้ว
บีม วงแหวนแน่น้องบีม เฮ้ยพี่ว่าอย่างนั้นเราเลิกงานกันเลยไหม
เลิกอะไรพี่เป็ดแล้วงานพรุ่งเนี้ย
ก็เก็บไว้พรุ่งนี้ไง
ปกเสร็จแล้วเหรอปกกับเบฟ
ปกเสร็จแล้วปกสวยงามมาก พี่ชอบเบฟไม่ให้พี่ผิดหวังพี่จะเก็บความลับเบฟตลอดไป
ได้ครับพี่
เดี๋ยวพี่ไปออกกำลังกายแล้ว ก็เดินเด็กๆนะคะเราไปไหนมาไหน ก็ระวังตัวกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้ไม่ได้เหมือนเลยเขาไม่ขนาดนั้นหรอกเธอ
เขาก็ไม่ขนาดนั้น
เนี่ยเล่นเหมือนแอร์เลยเหมือนมากเหมือนเลย
นี่กลับร่างกันเนี่ย
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
แอร์ลุกเลยแอร์ลุก
ทุกคนก็สิ่งนี้ก็เท่านี้พอละกันหลังจากที่เราลองสลับร่างมาเป็นเวลาแบบเกือบทั้งวันอะประมาณแบบ 4-5 ชั่วโมงแล้วก็ไม่นอนกันทุกคนใครอยากให้แบบเราทำอะไรอยากเล่นอะไรอยากแกล้งอะไรอยากแข่งอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกละกันก็ถ้าเกิดเราแบบสามารถทำได้ก็เดี๋ยวทำให้นะครับสำหรับวันนี้ไม่เอามาเจอสักแค่ไหนสวัสดีน้องแพรลาครับเพราะว่าลาไปกันทุกคนบ๊ายบายครับเห็นปะไม่เห็นแค่ขี้มูกเลยตอนตู้พูดจบอะ
โอ้เนี่ยปั้นอยู่เนี่ย
ไม่มี เจอครับบุยแฮะ